ในการปรับเปลี่ยน เพิ่มเติมแก้ไข ในตำแหน่งต่างๆ สีและรูปทรง ช่วยปรับเปลี่ยนได้ค่ะ อาจารย์มีลูกศิษย์เจ้าของธุรกิจท่านหนึ่ง มานั่งเรียน แล้วกลับไปยังบริษัทของเขา โต๊ะทำงานทุกตัว ทั้งของตนเองและพนักงาน เขาทำสีแบบนี้ค่ะ โดยตัวเขาวางเก้าอี้ไว้ตรงตำแหน่งกึ่งกลางด้านหลัง แล้วเขาก็ติดสติกเกอร์ 9 ตำแหน่งบนโต๊ะทุกตัวค่ะ ปีนั้นที่เขามาเรียนเขาได้กำไร 200 ล้านบาท จากโต๊ะที่มีสัญลักษณ์และสีสัน อย่างที่เห็นในภาพเนี่ยค่ะ โดยไม่ต้องคำนึงถึงทิศนะคะ เขาก็ใช้ด้านหน้า คือออกใต้ใต้ตกใต้เนี่ยเป็นด้านหน้า แล้วด้านที่ติดกับตัวคนนั่งเนี่ยก็เป็นออกเหนือเหนือแล้วก็ตกเหนือนะคะ ตรงกลางโต๊ะก็จะเป็นตะวันออกศูนย์กลางแล้วก็ตะวันตก เขาติดแค่นี้จริงๆค่ะ แต่เขาทำทุกโต๊ะ แล้วก็วางในตำแหน่งต่างๆ โดยไม่ได้คำนึงถึงทิศ เพราะภายในอาคารเราจะไม่ใช้ทิศค่ะ เราจะใช้ประตูหลัก หรือใช้ทิศเบื้องหน้า เป็นตัวกำหนด ซ้ายหน้าการเงิน แล้วก็ซ้ายในเป็นผู้อุปการะคือตกเหนือนะคะ ตำแหน่งสองตำแหน่งนี้เรียกว่าตำแหน่งขุมทรัพย์ แล้วเขาก็ใส่ตำแหน่งอื่นๆไปด้วย เขารับ 200 ล้านค่ะ ใครอยากรวยก็ทำตามนี้นะคะ รับรองว่ารวยแน่ค่ะ นี่คือตัวที่ใช้เพียงสีและสัญลักษณ์ที่ถูกต้องในบนโต๊ะทำงานทุกตัว แต่เขาใช้เบื้องหน้านะคะ สมมุติว่าโต๊ะตัวนี้หันชนผนังเป็นต้นว่าคุณจัดหิ้งพระ นะคะ คุณต้องเอาทิศเหนือเป็นตัวติดกับผนังนะคะ แล้วก็ด้านหน้าที่อยู่ที่คุณยืนอยู่เป็นทิศใต้นะคะ ก็ใช้ฝ่ามือเบญจธาตุอะค่ะ ข้อมือเนี่ยจะอยู่ติดผนัง อันนี้ธาตุน้ำทิศเหนืออยู่ติดผนังนะคะ ถ้าคุณจัดโต๊ะจัดชั้น จัดตู้แล้ววางติดผนังอะติดตำแหน่งที่ติดผนังนั่นน่ะคือธาตุน้ำค่ะ เพราะนั้นด้านหน้าของโต๊ะของหิ้งของตู้ ก็คือธาตุไฟค่ะนะคะ เวลาคุณยืนไหว้พระคุณจะยืนอยู่ตำแหน่งธาตุไฟค่ะ อันนี้จึงจะถูกต้อง ต้องทำให้ถูกนะคะ อย่าทำกลับ หลายคนเนี่ยเอาไฟไปติดผนัง หงส์บินได้ไม่สะดวกค่ะ หงส์ชนผนังตายค่ะ ให้นึกอย่างนี้นะคะ เต่าจะต้องอยู่ติดผนัง เวลาคุณวางเต่าอะเต่าเนี่ยวางแล้วห้ามเดินผ่านนะคะ คุณวางเต่าเนี่ยจะวางบนหิ้งพระบนอะไรเนี่ย คุณต้องวางไว้ด้านในนะคะ แล้วก็หันหน้าออก โดยคุณไม่เดินผ่าน ถ้าคุณเดินผ่านเต่าคุณอายุสั้นนะคะ เพราะนั้นการเอาอะไรมาวางเรือก็ดี เต่าก็ดี ปีเสียก็ดีพระสังกัจจายก็ดีนะคะ คุณต้องดูทิศด้วย ต้องดูตำแหน่งด้วย จำไว้เลยค่ะ เรายืนอยู่ตรงไหนนะคะ แล้วเราหันหน้าออกไปต้องไม่เจอผนัง เพราะฉะนั้นเวลาเราวางชั้นก็เหมือนกัน ชั้นจะต้องหันหน้าออกที่โล่งค่ะ เพราะว่าต้องการให้หงส์แดงบินได้สะดวก แล้วก็เต่าเนี่ยติดข้างฝาเสมอ เวลาคุณนั่งเต่าก็จะอยู่ที่ท้องคุณนะคะ เห็นไหมคะ เวลาเรานั่งเนี่ยเก้าอี้เนี่ย อันนี้เป็นโต๊ะนะคะ นี่เป็นผังของโต๊ะ นั้นเก้าอี้เราจะนั่งอยู่ตำแหน่งเต่าดำค่ะ ก็คือทิศเหนือนั่นเองจำให้ได้นะคะ จัดบ้านก็เหมือนกันค่ะ จัดห้องก็เหมือนกันนะคะธาตุไฟเนี่ยจะต้องอยู่ที่โล่งออกไปค่ะ ไม่ติดผนังนะคะ ถ้าติดผนังหงส์คุณตายค่ะ ชื่อเสียงไม่มีเครดิตล้มละลายเลยค่ะนะคะ จัดให้ถูก ไม่รู้จะจัดยังไง ถ่ายวิดีโอส่งมาให้อาจารย์ อาจารย์แคปหน้าจอแล้วบอกให้นะคะ ขอให้ทุกคนโชคดี เรายังไม่ได้เรียนดาวเก้ายุคเลยนะคะ อันนี้เราเรียนพื้นฐานของเบญจธาตุค่ะ ต่อไปอาจารย์จะสอนดาวเก้ายุคจริงๆ นะคะ วันนี้ก็จบพื้นฐานแค่นี้ ทบทวนให้ดีค่ะ เพราะดาวเก้ายุคค่อนข้างยาก ในแต่ละยุคเราจะต้องจัดให้ถูกต้องถึงเก้าตำแหน่งค่ะ นะคะ ยุคหนึ่งเนี่ยก็จะมีอย่างเนี้ยค่ะ เป็นผังแบบเนี้ย แล้วก็จะสลับว่าเราไปทิศไหนได้ ไปทิศไหนไม่ได้ ไปทิศไหนรวย ไปทิศไหนซวยนะคะ ก็จะเริ่มในวันต่อไปค่ะ ขอให้ทุกคนฝึกซ้อมนะคะ อันนี้คือชีวิตค่ะ แล้วก็ถ้าคุณจัดถูกต้องดีชั่วลูกชั่วหลาน อย่าลืมบอกลูกหลานว่าห้ามย้ายนะคะ จัดแล้วถูกต้องแล้วดีแล้ว ย้ายไม่ได้ค่ะ ถ้าคุณจัดถูกเพียงหนึ่งตำแหน่ง แล้วผิด 99 หนึ่งตำแหน่งนั้นถูกจริงๆ แก้ทุกทั้งหมดค่ะ ทุกๆ ตำแหน่งนะคะ คือดีหนึ่งแก้ 99 แต่ถ้าคุณจัดผิดหนึ่งแล้วดี 99 คุณผิดค่ะ นะคะ นั่นคือตามดค่ะ นะคะ มันรั่วไหลนะคะ เอาให้แน่ค่ะ ไม่เข้าใจถามมาค่ะ